What can I do to make you see? It feels good the things you do to me. What can I do to make you see? It feels good when you're touching me. It feels good the things you do to me. It feels good the things you do to me. It feels good the things you do to me. It feels good when you're touching me.
สวัสดีครับ ผมเปียดีเจสยามครับ ดนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตผมนะครับ โดยตรงเลยครับ ถ้าไม่มีดนตรีเนี่ยก็คงไม่มีอาชีพพี่เปียดีเจสยามหรอกครับ ปัจจุบันคนเรามีปัจจัย4เนี่ยแต่ผมนี่ต้องปัจจัย5ดนตรีนี่คือมันมีส่วนเข้ามาในร่างกายผมอย่างมากเลยครับเหมือนเปรียบเสมือนภรรยาผม เปรียบเหมือนสิ่งที่ผมขาดหายไปไม่ได้ชีวิตนี่เลยครับ เอาละครับผมจะพาทุกๆคนครับไปพบกับอีกบุคคลหลายๆบุคคลครับที่ดนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตพวกเขา ป๋าเต็ดครับ
ครับ
ป๋าเต็ดจำความได้ว่าป๋าเต็ดเคยฟังเพลงครั้งแรกเมื่อไหร่แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงครับ
จำไม่ได้ชัดเจนว่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าเป็นช่วงนอนอยู่ในเปลแน่นอนและเพลงแรกที่ได้ยินน่าจะเป็นเพลงกล่อมที่คุณแม่ร้องให้ฟังนะครับประมาณแบบวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ปลูกข้าวโพดสาลีอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ผมมั่นใจ ว่าผมต้องได้ฟังตั้งแต่ในท้องแน่นอนเพราะว่าพ่อหรือว่าแม่ต้องร้องให้ผมฟัง
ครั้งแรกพี่ชาย
พี่ชาย
เป็นคนเปิด
ที่แบบว่าโดนใจเลยนะ ก็Carpenter When I was young I listened to the radio.
ดนตรีและเสียงเพลงเนี่ยมีส่วนสำคัญกับชีวิตพี่มุกยังไงครับ
ผมว่ามันคือตัวทำให้ผมมีอาชีพเกิดขึ้นเอง
มันให้ความสุขแบบเคลื่อนที่มาให้จินตนาการเราทุกที่ที่เราต้องการ
ชีวิตผมหัก360องศาเลยเพราะว่าคำว่าดนตรี
ที่มันให้มากกว่านั้นมันน่าจะเป็นการปลูกฝังวิธีคิดวิธีมองโลก ความเป็นคนใจกว้างเนี่ย มันเกิดจากเสียงเพลง
พี่คิดยังไงกับดนตรีสมัยนี้ครับ
ยุคนี้แค่คลิกนะฮะคุณก็รู้ตรงนี้มันจะเป็นส่งผลให้กับวงการดนตรีของไทยเนี่ยไปไกล
มันก็เป็นการผสมผสานที่ทันสมัย ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ของดนตรี
สำหรับผมผมไม่มีคำว่ามันทันสมัยมากเกินไปนะมันน่าจะเป็นเรื่องของ การยอมรับของแต่ละบุคคลมากกว่า
พี่ว่าเรา take it easy ดีกว่า เพราะทุกอย่างเวลามันไปเนี่ยหรือว่ามันไปเท่าไหร่เนี่ยมันไปเร็วขนาดไหนมันต้องกลับมา
พี่บุ๊คครับพี่บุ๊คคิดว่าดนตรีและเสียงเพลงเนี่ยถ้าจะเปรียบเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพี่ร่างกายพี่เนี่ยพี่จะเปรียบเป็นส่วนไหนของร่างกายครับ
ของผมรู้สึกว่ามันคือ เลือด เมื่อไหร่ที่มีการ เล่นดนตรีเนี่ยจะรู้สึกว่ามีการสูบฉีดเลือด หรือเราอยากจะถ่ายทอด ดนตรีของเราให้คนอื่นฟังก็มีการบริจาคเลือด หรือถ้าเราขาดดนตรีเราอยากฟังดนตรีเราก็รับบริจาคเลือด
ที่อยากให้เป็นดวงตา เพราะดวงตาของเราเนี่ยสามารถ switching ได้ เราสามารถเห็นทุกอย่างได้ผ่านสายตาสัมผัสได้ทางสายตา
มันไม่น่าจะมีอะไร ดีไปกว่าท้องฮะถ้าวันไหนมันไม่ได้ฟังเพลงมันจะรู้สึกมันจะขาดอะไรบางอย่างไปมันก็คงคล้ายๆกับวันไหนมันไม่ได้ทานข้าวแล้วมันท้องมันก็จะว่างๆ
ว่าเป็นทั้งเนื้อทั้งตัวมากกว่า เพราะว่าดนตรีจะพาคุณไปในที่ที่คุณไม่เคยไป
เวิร์นเคยฟังเพลงครั้งแรก ตอนเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงกับฟังเพลงครั้งแรกเลยครับ
ก็ฟังตั้งแต่คุณพ่อชอบเปิดเพลง classical อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหประถมเลยครับ
สักประมาณ 3-4 ขวบคงเป็นเพลงสบายๆ
เราจำไม่ได้หรอกว่าฟังเพลงครั้งแรกเรารู้สึกว่ามีความสุขหรือว่าอะไร
แล้วคิดว่าดนตรีเนี่ยมีส่วนสำคัญกับชีวิตเดย์ยังไง
ถ้าแบบวันไหนไม่ได้ฟังเพลง มันจะทำให้รู้สึกแบบว่าเครียดไปเลยครับ
ดนตรีคือชีวิตของผม เพราะว่าด้วยงานที่ทำแล้วก็ ด้วยงานอดิเรกผมก็เป็นคนทำเพลงมาเกือบ10 ปีแล้ว
มันเข้ามาเติมเต็มชีวิตเรามีความสุขเวลาร้องเพลง ทุกคนมองแล้วเขาจะยิ้มมีความสุขกัน
สิ่งแรกก็คืออาชีพเลย ก็คือไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะได้เป็นดีเจนะฮะ
คุณพอครับ คุณพอไม่เคยฟังเพลงนาน กี่วันกี่ชั่วโมงกี่เดือนเนี่ยไม่เคยฟังเพลงนานรู้สึกยังไงกับการที่ไม่ได้ฟังเพลงนานขนาดนั้นนะครับ
ไม่ได้ฟังเพลงประมาณเนี่ย3-4 วันผมป่วยเลยนะ
ว่าวันเดียวนี่ผมก็เครียดแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟังนี่ผมก็จะเริ่มเคาะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะคือแบบขอให้มี เสียงก้องแก๊งหน่อยฮะ
ครั้งที่ไม่ฟังเพลงนานที่สุดนี่คือรด.ปี 4มันทรมานมาก
ดนตรีเนี่ย เป็นส่วนประกอบของร่างกายหรืออวัยวะส่วนไหนของเดย์ครับ
มันเป็นสมองเลยดีกว่าครับ ถ้าขาดเพลงไปครับ ก็มีความคิดอะไรต่างๆ มากมายเข้ามาในชีวิตเลย
เปรียบเสมือนจมูกนะครับ เพราะว่าดนตรีเนี่ยคือเปรียบเสมือนลมหายใจ ถ้าเกิดว่าเราปิดจมูกไว้ไม่มีเสียงเพลงเนี่ยเราก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วคงอยู่ไม่ได้
เหมือนที่ว่าเป็นปอดฮะเหมือนกับดนตรีพอเราได้เอาเข้าไปข้างในแล้วมันรู้สึกดีฮะมันก็อากาศเรารู้สึกสดชื่น
เป็นขาทั้งสองข้างของผมนะครับ คือเราทำเพลงที่ดี เรามีเพลงที่ดี เราฟังเพลงที่ดี เราก็สามารถทำให้ ชีวิตเราจะ แทนที่จะก้าวช้าๆกลายเป็นวิ่งวิ่งไปได้นะครับ
ผมว่าทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า โลกใบนี้ ได้พัฒนาการฟังเพลงไปเร็วมาก เริ่มจากแผ่นเสียง เป็นคาสเซ็ต ปัจจุบันกลายเป็น CD และ MD เพราะว่าโนเกียเนี่ยได้พัฒนาดนตรี และเสียงเพลงเนี่ยอยู่ในอากาศเรียบร้อยแล้วครับ
ในปัจจุบันที่เป็นโลกของไซเบอร์ นะครับก็ผู้บริโภคก็จะมาฟังกันทางในเรื่องของออนไลน์กันมากขึ้น ที่บ้านเราตอนนี้เนี่ยบูมมากๆคือเรื่องของมือถือ โดยเฉพาะในปัจจุบันตอนนี้ที่มีแอปพลิเคชันของ Air Album
ข้อดีของเขาก็คือ1อัลบั้มที่เราได้มาเนี่ยเราจะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง ริงโทนนะครับวอลเปเปอร์ นะในอนาคตเขาจะมีอาจจะมีเรื่องของมิวสิกวิดีโอมีอะไรให้เราดาวน์โหลดได้เพิ่มอีกด้วย
ข้อดีของมันอีกอย่างนึงคือ มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คน มีความสุขกับเสียงเพลงได้ง่ายขึ้นนะคะ
เป็นการเอา Marketing มาผสมกับเทคโนโลยี เพื่อจะนำเสนอการบริโภคในรูปแบบใหม่
ผมคิดว่าเป็น channel ที่ค่อนข้างสำคัญต่อไปในอนาคต นะครับสำหรับ consumer แล้วก็สำหรับค่ายเพลง
บริษัทโนเกียมีตู้คีออสก็เป็นวิวัฒนาการอันใหม่ที่น่าสนใจครับ ก็ให้ผลดีครับตรงที่ว่าคนที่อยากได้เพลงสามารถเลือกเพลงได้เยอะ
เอาละครับผมว่าทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าดนตรี มีส่วนสำคัญกับชีวิตพวกเราทุกคนครับ หรือมนุษย์บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำครับ แต่ถ้าจะเปรียบว่าดนตรีเปรียบอวัยวะส่วนไหนของร่างกายผมนะครับ อาจจะเป็นหัวใจแล้วครับ เพราะว่าดนตรีคือหัวใจของผมครับ ถ้าไม่มีดนตรีก็คงไม่มีหัวใจแล้วครับ และผมว่าทุกๆคนต่อไปนี้ ดนตรีก็มีส่วนสำคัญกับชีวิตพวกเขาเหมือนกันครับ เพราะพวกเขาคือ Nokia The Player ครับ
แต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำก็ยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลายอกฉันแทบวายเธอคงพบคนใหม่
Bigger ฮิตกว่า ใหม่กว่า ใหญ่กว่าทุกอัลบั้ม Bigger ที่สุดของอัลบั้มรวมเพลงฮิตวันนี้
เพลงนี้แหละฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง My Humps จาก The Black Eyed Peas วันนี้ซีดีของแท้ราคาพิเศษเพียง 299 บาท ขอย้ำเพลงฮิต My Humps ต้อง Black Eyed Peas
ไม่สนุกแน่ ๆ ถ้าความจำเป็นจากการดื่มเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ทำให้คุณต้องปวดหัวตึบในตอนเช้า แล้วสิ่งใดล่ะที่จะช่วยแก้อาการเหล่านั้นแก่คุณได้ ระหว่างการรับประทานน้ำผึ้งหรือการดื่มกาแฟใส่เกลือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใส่สารโซเดียมก้อนเล็กๆ ก้อนนี้ลงไปในน้ำ มันจะระเบิด จับตัวเป็นน้ำแข็ง หรือว่ามันจะเดือด เมกาเคลเวอร์ฉลาดสุดๆ พฤหัสที่ 22 มิถุนายนนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมส่งเสริมความฉลาดโดย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทย์ยุคใหม่ ใกล้ชิดประชาชน
ใครน่ารักมาโหลดลิงโทนเพลงไปน่ารักไกลๆหน่อยจากสองหนุ่มแดนบีม Polyphonic พิมพ์ PDB 14 Two Tone พิมพ์ TDB 14ส่งมาที่ 4842999 ลิงโทนโดนใจจากโมบิคลับคลับสนุกสำหรับคนรักมือถือ
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้เป็นเจ้าของถ้วยบอลโลก เพราะโค้กรวยทุกแมตช์ให้ลุ้นถ้วยบอลโลกทองคำทุกนัด หนักรวมกว่า 400 บาท เพียงส่ง SMS รหัสทีมตามด้วยรหัสใต้ฝาโค้กถึง 9 กรกฎาคมนี้ โค้กรวยทุกแมตช์
You can call me in the morning, anytime you like. I can take you out riding on my motorbike.
ปล่อยเรื่องยุ่งยากเป็นเรื่องของเรา เรื่องของคุณคือสนุกกับเทคโนโลยี
I wanna be your boy.
โนเกีย
สวัสดีค่ะ